ยพี่น้องว่าแบบ ยั่วๆเลยนะครับผม น้ำปลาร้านัวๆพริกเด็ดๆเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆน้ำว่าแม่งรวดทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้อง โอ้ย สดๆเลยครับผม น้ำลายแตกมึงเลยคุณนะ โอ้ โห โอ้คุณนะ ครับ เบิ่งเนื้อติล่ะ โอ้ย โอ้ยมามามาครับผม โหนะ เฮ้ย เนื้อครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงปลายสู้ขู่สู้คนครับผมมื่อนี้มาพ่อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื่อนี้บ่าวแม็กได้ ปูมาสดๆมาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมโอ้ยมาแบบราดน้ำต่ำพี่น้องมาแบบเผ็ดๆเลย เผ็ดๆนัวๆพี่น้องปูก็สดๆตัวใหญ่ๆเลยครับผม คุณนะ โอ้ยนี่กระดองพุ่นเนาะคุณนะ พี่น้อง มาครับมามามายั่วๆน้ำกันพี่น้อง นี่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  ว่าแม็กซี่ฮักให้เบิ่งเลยครับผม โอ้ย โอ้โห โอ้ปุ่น ครับ เบิ่งเนื้อติล่ะ โอ้ย เนื้อหวานแห้งพี่น้องแซ่บขนาดเลยครับผม อืม แซ่บครับ โอ้พริก อลังการอลังการเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้นะโอ้ยน้ำตำเลยล่ะ น้ำตำนัวๆเฮาเอา ใส่น้ำตำน้ำพี่น้อง อือ โอ้น้ำตำนัวขนาด อืม เบิ่งเดือพี่น้องโอ้ยแต่ละตัวครับ หักหัวเลยพุ่นนะเบ้ยเนื้อครับ มาจะแซ่บกันเลยพี่น้อง แป๊บนึงครับ อืม เนื้อขึ้นแน่นมากพี่น้อง เนื้อหลายอีหลี ไปย่างตลาดมาพ่อพอดีครับผม โอ้ยยังมันคัก อืม น้ำตำเขาสุดยอดเลยผมนะ ใส่กระดองพร้อมเอ้า ได้กระดองพ่นนี่กินได้กันได้พี่น้อง อืม มันปู แซ่บครับ โอ้มันดองอีปู สุดยอดเลยเบิ้งเลยปุ่นนะ อุ้ย เบิ้งตัวนี้ครับ โอ้ยมามามาครับผม โอ้ขออนุญาตตัดเด้อตัวนี้พี่น้องตัวใหญ่ขนาดครับผม ปุ่นนะ ครับ โอ้ยบ่แม็กซีบีบอันนี้เบิ้งเนาะ โหนะ เฮ้ย เนื้อครับ อืม แซ่บ นัวขนาดเลย โอ้ยขามันเดี๋ยวไปแกะกินอีกเทื่อนึงพี่น้อง ตอนนี้บักพริกเต็มมือเลย ขออนุญาตเซตบักพริกออกก่อนครับผม โอ้ มามามาพี่น้องนะ บีบไปเพิ่งเอา โอ้นะเนื้อเนื้อโอ้ย น้ำตำราด น้ำตำราดพี่น้อง ราดน้ำตำน้ำลายแตกเลยครับผม มายั่วๆกันครับ อืม อืม ตัวนี้ก็ยัง โอ้ เบิ่งเลยครับ นะ เออ ไปสิทุลักทุเลในจักหน่อยพี่น้อง อืม สุดยอด โอ้ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ย คักๆเลยพี่น้องเลย นัวขนาดเลยพี่น้องวันนี้เดี๋ยวมาแม็กสิไปกินอีกรอบนึงเนาะครับผม หลังกล้อง เอาผู้ใดมากินนี่ก็ฝากกดติดตามก็เรียกว่าแชร์เป็นกำลังใจว่าแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปไม่พอกันไหมครับอยู่ดีมีแฮง นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนครับสวัสดีครับ